เซลแตงกวาสวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ วันนี้แตงกวามารีวิวนะคะ เป็น Ford Ranger คันข้างหลังนี้เลยนะคะเป็นรถปี 2017 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 539,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณอยากรู้ว่ารถคันนี้มีดีอะไรทำไมเราจะต้องตัดสินใจซื้อเจ้ารถคันนี้นะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะแตงกวาพาชมนะคะ Ford Ranger คันนี้นะ ราคาดีตอนนี้ที่เต็นท์ของเรานะคะโรจนะออโต้คาร์มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะออกรถใช้เงินแค่ 100 บาทนะคะ แล้วก็พี่ผ่อนให้เลยนะคะผ่อนให้ฟรีถึงสิ้นปี ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ รีบโทรเข้ามาได้เลยนะ ที่เบอร์ 0632201555 นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย